สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชโองการให้สถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยาเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องวปรพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยาในการสถาปนาสมเด็จพระราชินีในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์อ่านประกาศสถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยาเป็นสมเด็จพระราชินี
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ประกาศ สถาปนาสมเด็จพระราชินี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส กับพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยาถูกต้องตามกฎหมาย และราชประเพณีโดยสมบูรณ์ทุกประการแล้ว จึงมีพระราชโองการให้สถาปนา พลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยา พระอัครมเหสีเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่สี่ในรัชกาลปัจจุบัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
จากนั้นพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำพระมหาสังใบมะตูมและทรงเจิมสมเด็จพระราชินีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบชั้นที่หนึ่งและพระราชโองการสถาปนาแก่สมเด็จพระราชินีสุธิดา จากนั้นผู้อำนวยการเขตดุสิตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดจดทะเบียนราชาภิเษกสมรสทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในสมุดทะเบียนราชาภิเษกสมรส ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงลงพระนามาภิไธยในฐานะทรงเป็นสักขีพยานและพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีลงนามในสมุดจดทะเบียนราชาภิเษกสมรสในฐานะสักขีพยาน ต่อจากนั้นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทะเบียนราชาภิเษกสมรสแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี